เตรียมโชว์คำ รอบนี้ให้เวลาหนึ่งนาทีห้าสี่สามสองโชว์ครับ อ่านะครับ อ่าดูแล้วก็ปรึกษากันว่าใครจะหยิบคำไหนปรึกษากันดีๆนะครับ อ่าเอามาพี่อันไม่เป็นไรเอามาเอาอันใหม่ครับ อ่าอ่าคำนี้เออโอเคไม่เป็นไรเอออ่า โอเคครับเก็บคำนั้นไว้ไม่เป็นไรนะครับ อ่าโชว์ครับโชว์ทีนี้เอา ดูดู ตัวไหนไม่มีตัวสะกดให้ดูสระเสียงสั้นและเสียงยาว ตัวไหนมีตัวสะกดให้ดูตัวสะกด อ่าตัวไหนมีตัวสะกดให้ดูตัวสะกดตัวไหนแม่กบฏตัวไหนแม่นมยวงนะครับ เอออ่ะครูเป็นคนสุดท้ายครูขอช่วยหนึ่งคำครูยืนอยู่ตรงนี้ให้ครูเป็นคนสุดท้ายค่อยมาหยิบครูเด้อ อ่าค่อยมาหยิบครูนี่ครูเอาคำนี้นะครับค่อยมาหยิบครูนะ อ่ะนักเรียน คนที่หนึ่งใครคนที่หนึ่งเอาหัวหน้าเอาหัวหน้าเป็นคนที่หนึ่งหัวหน้ากลุ่มหนึ่งนะครับอ่ะเชิญครับหยิบคำไหน คำว่าอะไร คำอ่าไม่เอานะครับเปลี่ยนคำใหม่ อ่าคำว่าอะไรนะคำคำว่าอะไรครับ อ่าคำว่าหิวเป็นคำ อ่าหิวเป็นคำเป็นนะครับ อ่า เออนะครับ อ่าต่อไปอ่าเชิญหัวหน้านั่งที่ครับเขียน ต่อไปใครครับ ใคร ใครคะอ่าน้องกระแต น้องกระแตจะหยิบคำว่า อ่าคำว่าเตะ คำว่าเตะโอ จะเป็นสุกหมูแห้ง หมูแห้งจะต้นน้อยอืมคำว่าเตะเป็นคำอะไรน้องกระแต น้องกระแตครับเตะเป็นคำอะไร คำตายอ่านั่งที่ครับน้องกระแต อ่าเตะอาแตะอ่าขออภัยขออภัย แตะเป็นคำ ตายอ่าคิดว่าแตะเป็นคำตายต่อไป อ่าครับเชิญครับ คออารอ คออารอ คานนะครับเป็นคำเป็นนะครับอ่าเลื่อนมาฝั่งคำเป็นนะครับอ่าเชิญนั่งที่ครับต่อไปอ่าเปเปอร์ เปเปอร์หยิบคำอะไร อ่าคำว่าคำว่าอะไรยออาวอ ยาวตัวสะกดวอแหวนเป็นคำอะไรครับ ยาวเปเปอร์ยาวคิดว่าเป็นคำอะไร คำเป็นนะครับอ่าต่อไป คนต่อไปครับใครอ่านะครับปริยนัท หยิบคำว่า ขายเป็นคำ อ่าเอามาฝั่งคำเป็นนะครับขาย อ่าคนตายเหงาแล้วคนตายเหงาแล้ว อ่าต่อไปก็ต่อไปหยิบคำว่า อา อาเป็นคำเป็นนะคือจะแหง่กันดีแถวจะนี่ อ่าต่อไปคนสุดท้ายคือครูเองนะครับครูเองอ่ะ
ครูไปอยู่คำเป็น
อะไรนะ
ครูไปอยู่คำเป็นเลย
จุงครูไป
เอ้า
เออโอ้โอ้โอ้อย่าสุกครูแห้งไหนครูสิลม เออให้ครูมาอยู่คำเป็นนะครับใช่ไหม อันนี้มีแต่คำเป็นนะครับ คนตายเหงานะครับคนตาย อันนี้คือคำเป็นของกลุ่มที่หนึ่งนะครับหยิบมานะครับถูกหรือเปล่านะครับไปเฉลยนะครับค่อยไปเฉลยมีคนตายอยู่คนเดียวนะครับกำลังแอบอยู่นะครับ <laughs> คนตายอยู่คนเดียวถูกหรือเปล่านะครับเราค่อยไปดูเฉลยกันนะครับ